แล้วก็มีหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have นะครับ modal verb ต่างๆ ในช่อง krunan ตอนนี้มี หกร้อย กว่าคลิปนะครับ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในส่วนของ workbook นะครับนะ ก็คือหนังสือ Say Hello หก มาเข้าในหน้าที่ ยี่สิบแปด กันเลยนะครับ ก็คือนะครับให้ odd one out ครับ odd นะครับ odd แปลว่าแปลกนะครับนะครับ odd one out ก็เลยจงเลือกคำที่แปลกออกไปนะครับนะคำที่ไม่เข้าพวกมันเถอะเลือกคำที่ไม่เข้าพวกออกไปเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นคุณครูแปลให้หมดแล้วให้ลูกกาวเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกด้วยนะครับ swing นะครับอย่างนี้นะครับเป็นที่เข้าใจนะศัพท์แรกก็คือคำแรกที่คุณครูแปลให้นะครับ แปลว่าแกว่งนะครับ bend แปลว่างอนะครับนะ turn แปลว่าหมุนนะครับนะตามลำดับโดย sleep แปลว่านอน เพราะฉะนั้นคำที่ไม่เข้าพวกก็คือคำว่านอนนะลูกก็วงกลมเข้าไปคำว่านอน แต่คุณครูไม่ทำนะครับ บอกแล้วว่านักเรียนเข้ามาถึงดูปั๊บลอกเลยไม่ฟังนะครับ ว่าแปลว่าอะไรนะครับ โปรตีนนะครับอ่านว่าโปรตีนนะครับนะโปรตีนนี่อ่านว่าอะไรครับ วิตามินนะครับ หรือวิตามินอะไรก็แล้วแต่นะ นี่อ่านว่าอะไรครับ medicine นะครับแปลว่ายา นี่อ่านว่าอะไรครับ minerals นะครับอ่านว่า mineral แปลว่าเกลือแร่ เพราะฉะนั้นศัพท์ที่แตกต่างออกไปก็คือยานะครับ ยาวงกลมได้เลยนะครับ นี่อ่านว่า toe นะครับ แปลว่านิ้วเท้า อ่านว่า black นะครับนะเขาหลอกเรานะครับ ไม่ใช่ back นะถ้า B A C K เนี่ย back แปลว่าหลังตอนแรกคุณครูนึกว่าหลังที่ไหนได้นะครับ black สีดำนะครับ knee นะครับเข่านะครับ foot เท้า เพราะฉะนั้นก็วงกลมสีดำนะครับ ต่างไปจากพวก jogging นะครับ วิ่ง jogging walking เดินนะครับนะ cycling นี่แปลว่าปั่นจักรยานนะครับนะ cycling นะครับ singing ร้องเพลง เพราะฉะนั้นก็วงกลมร้องเพลงนะ นอกนั้นเป็นการออกกำลังกายนะครับ ร้องเพลงนี่ออกกำลังออกกำลังเสียง <laughs> นะครับ ผิดจากพวกนะครับ odd one out ข้อที่ห้าข้อที่ห้านะครับ noodle นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารนะครับ chicken นะครับไก่ในที่นี้คุณครูใส่ให้หน่อยว่าไก่ย่าง แต่ว่าไก่ย่างความจริงต้องใช้ว่า grilled chicken นะครับ แต่ให้นักเรียนได้รู้ว่าเป็นมันเป็นอาหารนะครับ ไม่ใช่ไก่เป็นๆนะ จะได้เข้าพวกกันนะครับ แล้วก็ fish ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ปลาเป็นนะครับ ปลาปิ้งนะวงกลมให้นะครับนะ grilled fish นะครับ ถ้าคำศัพท์จริงๆ ก็ให้ให้จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นเป็นอาหาร ส่วน candy นะครับ C A N D Y นะครับ เปลี่ยน Y เป็น I พวกลูกอมพวกของขบเคี้ยวต่างๆนะครับนะ พวกลูกกวาดเขาเรียกลูกกวาดนะครับ ภาษากลางนะครับ ก็วงกลม candy นะครับ ต่างไปจากพวก และการ์ตูนก็บอกว่า very good นะครับ ดีมากนะครับ ที่นักเรียนทำถูกหมดนะครับ สุดยอดเลย ก็มาต่อข้อ สี่ fill แปลว่าอะไรครับลูกนะ แปลว่าเติมนะครับ blank แปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่องว่าง with แปลว่าอะไรครับ แปลว่าด้วย complete แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสมบูรณ์ แต่คุณครูไม่ได้เขียนให้ก็ไม่เป็นไร sentence แปลว่าอะไรครับ แปลว่าประโยคนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณครูก็เขียนให้เลยว่า he, he has นี่เขามีอยู่แล้วนะ he has a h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  นะครับ คุณครูแปลให้แล้วนะครับ นี่ h h อยู่นี่ปวดหัวนะครับ tooth ache h แปลว่าปวดนะครับนะ tooth แปลว่าฟันปวดฟันนะครับ stomach ache นะครับ stomach แปลว่าท้องนะครับ ache แปลว่าปวดปวดท้อง ear แปลว่าหูนะครับ ear ache แปลว่าปวดหู cold นะครับ ไม่มีคำว่า ache นะครับ cold เป็นคำกริยาแปลว่าหนาว แต่ในที่นี้พูดถึงอาการไข้นะครับ ลูก cold แปลว่าเป็นหวัดนะครับนะ keyword แปลว่าคำไขปริศนา เพราะฉะนั้นให้ลูกดูตามภาพแล้วก็นำไปใส่ลงไปนะครับ คุณครูไม่ใส่ให้เช่นเคย เพราะถ้าใส่มีคนลอกอย่างเดียวใส่ให้เฉพาะข้อหนึ่งข้อสองให้ดูตามภาพนะ ปวดอะไรครับเนี่ยจับท้องนะครับ stomach ache นะครับ เขียนลงไป ปวดอะไรครับ อันนู้นจับหัวแล้ว อันนี้จับอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวคุณดูคุณครูดูก่อนนะครับปวดหูครับแหมโอเคครับ จับหูแหมคุณครูก็ดูตั้งนาน ear ache นะครับ ข้อนี้ใส่ลงไปนะครับ ear ache เอาคำนี้มาใส่ลงไป ข้อนี้นะครับจับฟันนะครับก็ tooth ache นะครับ ใส่ลงไป ข้อนี้นะครับเป็นหวัดนะครับกำลังจามนะครับเนี่ยไม่ใส่แมสนะครับนะอันตรายนะครับ ช่วงนี้โควิด เขาต้องการทำภาพให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นหวัดนะครับ ก็เอาคำว่า cold มาใส่ลงไป ง่ายๆครับเห็นไหมครับ หมดแล้วหน้าที่ ยี่สิบแปด ก็จบหน้า ยี่สิบแปด นะครับ โอเคนะ ยี่สิบแปด คุณครูกลัวเขียนหน้าชื่อหน้าผิดนะก็ขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง krunan Channel นะครับนะ เจอกันหน้าที่ ยี่สิบเก้า ต่อคน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.